ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลูยา
เราขอบคุณพระเจ้าวันนี้เป็นวันคริสต์มาสและเราทั้งหลายระลึกถึงการบังเกิดของพระองค์เพราะว่าพระเยซูคริสต์มาพระองค์ไม่ได้มาเสวยความสุขในโลกนี้แต่พระเยซูคริสต์มาพระเยซูคริสต์มีภารกิจที่พระบิดาทรงมอบให้พระองค์เพื่อจะมาลงมาในโลกนี้ไถ่มวลชนทั้งหลายให้กลับคืนดีกับพระบิดาวันนี้เราทั้งหลายมาเฉลิมฉลองละลึกถึงพระเยซูคริสต์ที่เราทั้งหลายทรงที่เราทั้งหลายรักนะคะเราขอบคุณพระเจ้าความสุขวันเกิด ความสุขวันคริสต์มาส
เอฟเฟกต์เสียงร้องอย่าลืม
ทุกวันคริสต์มาสเต็มไปด้วยความรักและความสุขใจ เป็นวันรื่นเริงแก่ท่าน และนำปีแห่งความสุข ความยินดี เป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้ สันติสุข เป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้ แผ่นดินโลกจงมีความสุขสำราญเบิกบานทั่วไป ทำให้ชีวิตสมบูรณ์และนำปีแห่งความสุขความยินดี เป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้
ความสุขวันคริสต์มาส
สันติสุข เป็นของท่าน ในวันคร
ความสุข
ิสต์มาสนี้ ความสุขวันคริสต์มาสเต็มไปด้วยความรักและความสุขใจ เป็นวันรื่นเริงแก่ท่าน และนำปีแห่งความสุข ความยินดี เป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้ สันติสุขเป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้
บนแผ่นดิน
บนแผ่นดินโลกจงมีความสุขสำราญเบิกบานทั่วไป ทำให้ชีวิตสมบูรณ์และนำปีแห่งความสุขความยินดี เป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้ สันติสุขเป็นของท่
น ความสุขวันคริสต์มาสอีกครั้งหนึ่ง ความสุขวันคริสต์มาสเต็มไปด้วยความรักและความสุขใจ เป็นวันรื่นเริงแก่ท่าน และนำปีแห่งความสุข ความยินดี เป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้ สันติสุขเป็นของท่าน ในวันคริสต์บนแผ่นดินโลก บนแผ่นดินโลกจงมีความสุขสำราญเบิกบานทั่วไป ทำให้ชีวิตสมบูรณ์และนำปีแห่งความสุข ความยินดีเป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้ สันติสุขเป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสความสุขสม ความสุขสงบเป็นของท่านในวันแห่งคริสต์มาสนี้ ขอให้ความสุขและพระพรของพระเจ้าอยู่กับเราทั้งหลายตลอดไปนะคะให้เรามาร้องเพลงที่24ค่ะ
ขอเชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจยินดีมีชัยเชิญมา เชิญมาไหว้สู่หมู่บ้านเบธเลเฮม มาเฝ้าพระกุมารราชาแห่งทุกปรีเปรเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซู ผู้ทรงพระ สว่างแสงแห่งพระธรรม แห่งพระ ธรรมทรงแจ้งอยู่นิรันดร์กาลความต่ำชาสามารถมิได้ทรงขีดในแก่ พระบุตรพระบิดา พระดำรัสไม่เปลี่ยนแปลงเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซู จงสรรเสริญพระอ
ค์เถิด สรรเสริญองค์เถิดทูตสวรรค์ในวิมานให้ดังก้องกังวานทั่วแดนลาและสกล รังสีอันรุ่งเรืองจงมีแด่ผู้ทรงธรรมเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซู สรรเสริญข้าถวายชัย ข้าถวายชัยพระเยซูผู้ช่วยได้พระนามอันยิ่งใหญ่ข้าวันทาด้วยภักดี พร้อมรับพระบิดา มาปรากฏเป็นผู้มีเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูข้อหนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะขอเชิญท่านผู้วางใจ ขอเชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจยินดีมีชัยเชิญมาเชิญมาไหว้สู่หมู่บ้านเบธเลเฮม มา เฝ้าพระกุมาร ราชาแห่งทุกปีเปรมเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุสรรเสริญข้าถวายชัยข้อที่สี่ สรรเสริญข้าถวายชัยพระเยซูผู้ช่วยได้พระนามอันยิ่งใหญ่ข้าวันทาด้วยภักดี พร้อมเราพระบิดา มาปรากฏเป็นผู้มีเชิญสาธุการพระเยซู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  เชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซู ผู้ทรงพระชนม์ ค่ะ เรามาร้องอีกเพลงหนึ่งนะคะ จงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์
จง
ฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์เชิญให้เราทั้งหลายยืนขึ้นสรรเสริญพระเจ้าพร้อมกัน พระเมตตาพระเจ้าสูงสุดสวัสดีแก่ชนมนุษย์ทุกประเทศจงเต้นยินดีร้องเพลงกับชาวฟ้ารังสีเพลงเสียงขึ้นด้วยใจเชิญมันพระคริสต์เกิดที่เบธเลเฮมเชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบนองค์พระคริสต์สถิตเบื้องบนเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน ถ่อมพระทัยลงมากำเนิดแต่มาเรียยิ่งพระประเสริฐองค์พระเจ้าใหญ่ยิ่งสูงสุดลงมาสู่กายมนุษย์ทรงสถิตผู้ปรากฏเป็นพระเยซูอิมมานูเอลเชิญพระเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบนพระเยซูเป็นมิตรไมตรีทรงพระนามผู้เลี้ยงอันดีเป็นสว่างแห่งความชอบธรรมผู้ ประเทศชูธรรม จงมาหาผู้ทุกข์ร้องไห้เกิดเพื่อช่วยปวงชนพ้นตายและทรงยกโทษให้พ้นพ้น รอดชีวิตตลอดนิรันดร์เชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์
คนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะจงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์
จงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบนพระเมตตาพระเจ้าสูงสุดสวัสดีแก่ชนมนุษย์ทุกประเทศจงเตือนยินดีร้องเพลงกับชาวฟ้ารังสีเพลงเสียงขึ้นด้วยใจฉันเต็มพระคริสต์เกิดที่เบธเลเฮมเชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการ
ข้อ3พระเยซูเป็น
พระเยซูเป็นมิตรไมตรีทรงพระนามผู้เลี้ยงอันดีเป็นสว่างแห่งความชอบธรรมทรงทั่วทั่วประเทศชูคำทรงมาหาคนผู้ลงหายเกิดเพื่อช่วยปวงชนคนตายแล้วยกยกบาปไทยให้ไป รอดชีวิ
ตลอดนิรันดร์ชาของเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน
ขอบคุณพระเจ้า สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือว่า เมื่อเราทั้งหลายมาอยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าให้เราทั้งหลายแสวงหาพระองค์ นะคะ และมีพระวจนะของพระเจ้า ตรัสพลางว่า
ด้วยมีเด็กคนหนึ่ง เกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่ง ประทานมาให้เรา และการปกครอง จะอยู่บนบ่าของท่าน และเขาจะขนานนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ และองค์สันติราช การเพิ่มพูนขึ้น ของการปกครอง และสันติภาพของท่าน จะไม่มีที่สิ้นสุด บนพระที่นั่งของดาวิด และเหนือราชอาณาจักรของพระองค์ เพื่อจะสถาปนาและเชิดชูมันไว้ ด้วยความยุติธรรมและความชอบธรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนนิรันดร์กาล ความกระตือรือร้นของพระยาเวห์จอมทัพจะกระทำการนี้
ค่ะให้เรามาสรรเสริญพระเจ้าผู้องค์สันติราชของเรา
องค์สันติราช จอมราชา ผู้เมตตา พระบุตรพระเจ้า จอมโยธา ชัยชนะ กษัตรา องค์พระเจ้านิรันดรเรายกพระองค์โอ้พระเยซู เจ้า ทรงครอบครองแผ่นดินโลก สรรพสิ่งแสนทรงพระนามเรายกพระองค์โอ้พระเยซู เจ้าพระยาโฮ วาเรายกพระ
องค์สันติราชอีกครั้งหนึ่ง
องค์สันติราช จอมราชา ผู้เมตตา พระบุตรพระเจ้า จอมโยธา ชัยชนะ กษัตราองค์พระเจ้านิรันดรเรา ยกพระ องค์โอ้พระเยซู เจ้า ทรงครอบครองแดนแผ่นดินโลกสรรพสิ่งแสนสองพระนามเรายกพระองค์โอ้พระเยซู เจ้าพระยาโฮ วาห์ องค์สันติราชอีกครั้งหนึ่ง องค์สันติราช จอมราชา ผู้เมตตา พระบุตรพระเจ้า จอมโยธา ชัยชนะ กษัตรา องค์พระเจ้านิรันดรเรายกพระ องค์โอ้พระเยซู เจ้า ทรงครอบครองแดนแผ่นดินโลกสรรพสิ่งแสนสองพระนามเรายกพระองค์โอ้พระเยซู เจ้าพระยาโฮ วาห์ เรายกพระองค์พระเยซูเจ้า เรายกพระองค์โอ้พระเยซู เจ้า ทรงครอบครองแดนแผ่นดินโลกสรรพสิ่งแสนสองพระนามเรายกพระองค์โอ้พระเยซู เจ้าพระยาโฮ วาห์เรายกพระองค์ เรา กับนมัสการคุกเข่าต่อพระบาทองค์ผู้ทรงราศี เราพบพระองค์เราพบพระองค์ เรา กับนมัสการคุกเข่าต่อพระบาทองค์ผู้ทรงราศี เราพบพระองค์เราพบพระองค์ ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามาต้องวันทา สรรเสริญตรงพระบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริทรงเราด้วยพระคุณชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามานพวันทา สรรเสริญตรงพระบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริทรงเราได้พระคุณชีวิตเราขออยู่เรากราบนมัสการอีกครั้งหนึ่ง เรา กราบนมัสการคุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงราศี เราพบพระองค์ เราพบพระองค์เรากราบนมัสการ
เรา กราบนมั
ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ เราทั้งหลายขอกราบนมัสการพระองค์ด้วยหัวใจของเรา เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายพบพระองค์ในชีวิตของเรา ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามาณวันทา สรรเสริญตรงพระบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริทรงเราได้พระคุณชีวิตเราขอไม่มีสิ่งใดล้ำค่า ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามาร่วมวันทา สรรเสริญตรงพระบัลลังก์ ประเสริฐที่พระสิริทรงและด้วยพระคุณชีวิตเราขออยู่เพียง พระเยซูเราน้อมรับพระองค์
พระเยซู
เราน้อมรับพระองค์ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูพระ พระเยซูเราน้อมรับพระองค์ พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ประกาศพระองค์เป็นราชา ใช่แล้วพระเจ้า
สถิตที่นี่
เราทั้งหลายจะขอน้อมรับพระเยซูเราทั้งหลายจะขอน้อมรับพระเยซูประกาศว่าพระเยซูเป็นราชาของเรา นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซู
นมัสการเป็นบัลลังก์
นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่
เชิญพระเยซูประทับที่นี่
เชิญพระเยซูประทับ
ที่เชิญพระเยซู
เชิญพระเยซูประทับที่นี่
ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์ พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงประทับอยู่ในท่ามกลางเราทั้งหลาย พระองค์เจ้าค่ะ เราทั้งหลายขอถ่อมตัวถ่อมใจลงอยู่ต่อจำพระพักตร์ของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณสำหรับพระเกียรติที่พระองค์ทรงให้เราทั้งหลาย ให้เราทั้งหลายมาอยู่ท่ามกลางพระองค์เจ้า พระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณที่พระองค์ทรงฟังเสียงแห่งการสรรเสริญของเราทั้งหลาย พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอมอบหัวใจของเราให้กับพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ สำหรับความโปรดปรานของเจ้าของพระเจ้ามาอยู่ในท่ามกลางเราทั้งหลาย พระบิดาเจ้าที่รักของข้าพระองค์ พระองค์เจ้าข้า จิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายขอยกชูพระนามของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายจะขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
พระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้า
จิตข้าสรรเสริญ
จิตข้า สรรเสริญ พระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้า ยิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ พระเจ้าของข้าพระองค์เป็นพระเจ้าที่สมควรจะสรรเสริญอย่างยิ่งโอ้พระองค์เจ้าค่ะพระเกียรติพระสิริเป็นของพระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียวขอบคุณพระองค์กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเชิญนั่งค่ะขอมอบเวลาต่อไป